สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมารวบรวมข้อมูลนะที่ได้มาใหม่ในเวอร์ชัน สี่จุดหก นี้นะครับเอ่อเริ่มต้นกันด้วยที่มาที่ไปแล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของ Arlechino กันก่อนเลยนะครับเอ่อเรื่องราวต่อไปนี้มันจะเริ่มต้นในช่วงหลังจาก The Second Impact นะหลังจากที่เหล่าพระจันทร์นั้นได้ฆ่ากันจนตายไปแล้ว ก็ได้มีพระจันทร์ดวงหนึ่งเนี่ยตกลงไปยังนรกนะครับ เธอก็ถูกเรียกว่าพระจันทร์สีเลือดเนาะเออผู้คนที่อาศัยอย่างทุกข์ทรมานในนรกนี่ก็หนีมารวมตัวกันอยู่ภายใต้แสงจันทร์สีเลือดนี้นะครับ พวกเขาก็เลยบูชาพระจันทร์นี้นะทุกคนนะเออเพราะว่ามันเนี่ยได้มอบพลังงานธาตุแสงครับ และเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเดียวนะที่ผู้คนใช้พึ่งพาในการเอาชีวิตรอดในนรกนะครับ สถานที่นี้ก็ถูกเรียกว่าป่าแสงจันทร์นะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ใกล้กับเขตแดนของเตวัตนะ เออ ที่นี่เนี่ยมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตนะครับ จากนอกโลกนะครับ พยายามเล็ดลอดเข้ามาอยู่เสมอนะไปพวกปีศาจนรกอะไรแบบนี้นะครับ รวมทั้งคนที่หลุดเล็ดลอดออกมาจากแต้แวดด้วย ชาวป่าแสงจันทร์เนี่ยก็ได้รอคอยนะครับให้พระเจ้าเนี่ยมาเยือนทุกคน เออเพื่อที่จะได้ปลดปล่อยพวกเขาจากความทุกข์ยากลำเค็ญนะครับ เออเขาก็เลยสร้างบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าขึ้นมา เออเผื่อว่าจะมีแบบเด็กกำพร้าที่จริง ๆ แล้วเป็นพระเจ้าแปลงตัวหลุดเล็ดลอดเข้ามานั่นเองครับ พวกนี้ก็จะดูแลพวกเด็กกำพร้านะคอยรับเด็กกำพร้ามาเลี้ยงทุกคน โดยที่พวกเขาก็จะมีวิธีการบางอย่างนะครับ ที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถดึงพลังของตัวพระจันทร์สีเลือดเอามาใช้ได้นะครับทำให้เกิดอัศวินนักรบที่มีพลังพิเศษขึ้นมานะเออโดยกลุ่มอัศวินผู้นี้เขาก็จะเรียกว่าอัศวินหงส์นะครับเออภายใต้การปกครองของราชวงศ์พระจันทร์สีเลือดเนาะแล้วก็กลายเป็นอาณาจักร Khaenri'ah ขึ้นมาในที่สุดนะครับซึ่งพวก Khaenri'ah เนี่ยบางทีก็จะชอบไปแอบมองในเตแวตนะทุกคนนะเออไปส่องผ่านตัวของน้ำบรรพกาลอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นขอบโลกนะครับ หรือบางคนก็สามารถแบบแอบเล็ดลอดเข้าไปในเตแวตได้นะจนกระทั่งมีนักพยากรณ์คนหนึ่งครับเออหรือว่า The Visionary นะของ Khaenri'ah ก็เป็นใครไปไม่ได้ครับ ก็คือ Alchemist Go นั่นแหละคิดว่านะครับก็คือแม่ของอัลเบโดนะซึ่งเขาสามารถเข้าถึงอีมินซุนได้แล้วก็ได้รับรู้ความจริงครับถึงสังสารวัฏอะไรต่างๆเนาะเออทั้งที่การเกิดและดับวัฏจักรอะไรของ ที่ตัวของเซเรเทียสร้างขึ้นมาไว้เนี่ยรวมทั้งการล่มสลายของอาณาจักรต่างๆด้วยทำให้ตัวของชาวบ้านเนี่ยเขาก็เริ่มสิ้นศรัทธาในตัวของพระจันทร์ทำให้ราชวงศ์พระจันทร์สีเลือดก็ค่อยๆหมดอำนาจลงนะครับเออทำให้เกิดราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาก็คือราชวงศ์สุริยคราสนะในช่วงของราชวงศ์สุริยคราสก็มีการใช้ พลังงานธาตุมืดนะครับผสมกับพลังงานธาตุแสงจากตัวของพระจันทร์เนี่ยให้มันกลายเป็นพลังนิวเคลียร์ขึ้นมาได้นะครับก็เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงที่ระบบจักรกลนะครับรุ่งเรืองใน Khaenri'ah เป็นพิเศษเนาะในตอนนั้นเนี่ย Khaenri'ah จะมีอัศวินที่เลื่องชื่ออยู่สี่คนครับทุกคนครับหนึ่งก็คือยอตนะเป็นผู้นำกองทัพหมานรกนะครับเออกองพันหมานรกพวกนี้นี่น่าจะมีหน้าที่ในการเจาะเจาะโลกเจาะมิตินะครับแล้วก็มีอันเฟรดนะนักรบผู้ยิ่งใหญ่ในเหล่านักปราชญ์นะครับคนนี้ก็จะมีความสามารถในเก่งในเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็วิทยาการต่างๆแล้วก็มียาบริสนะครับเออก็เป็นผู้นำกองทัพของ Khaenri'ah นั่นเองแล้วก็มีแพรินเฮรี่ผู้ไร้พ่ายนะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นคนที่เคยได้รับพลังจากพระจันทร์สีเลือดมาแล้วเหมือนกันนะครับต่อมาเนี่ยก็มีเทวทูตตนหนึ่งทุกคนที่พ่ายแพ้ให้กับดิอุสอูรีนะครับดิอุสอูรีนี่ก็เป็นชื่อที่นิวเลตใช้เรียกจงลี่นะครับเออก็คือในสงครามอาคอนนั่นแหละเออก็มีเทวทูตคนหนึ่งครับมันแพ้กับจงลี่แล้วก็มันไม่ยอมที่จะอยู่ภายใต้การปกครองของเซเลเทียมันก็เลยหนีออกมานอกโลกครับเออแล้วก็มาโผล่อยู่ที่ Khaenri'ah เทวทูตตนนี้ก็ถูกเรียกว่าแองเจลิก้านะทุกคนนะแองเจลิก้า แองเจลิก้าเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องต่างๆในแต้แวดให้พวก Khaenri'ah มันฟังทุกคนทำให้มีอัศวินหลายคนนะครับที่หลงไหลในตัวของแองเจลิก้าแล้วก็ต้องการจะแสวงหาทางในการหลุดพ้นจากแองเจลิก้าด้วยทุกคนตอนนั้นเนี่ยพวก Khaenri'ah ก็จะเริ่มคิดค้นหาวิธีนะครับที่จะสามารถกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสมบูรณ์แบบเออที่จะเหนือกว่าวัฏจักรนะครับของที่เซเลเทียสร้างไว้ขึ้นมาละจนสุดท้ายเนี่ยพวกอัศวินมันเริ่มบ้าคลั่งทุกคนเออบางคนก็เริ่มบ้าคลั่งแล้วก็เริ่มสู้กันเองบ้างอะไรบ้างนะครับตัวของไพรินเฮรี่ผู้ไร้พ่ายเนี่ยเขาเชื่อว่าสาเหตุที่ตัวอัศวินมันคลั่งกันเนี่ยมันมาจากแองเจลิก้านี่แหละนะครับเออเขาก็เลยคิดว่าถ้าฆ่าแองเจลิก้าได้ทุกอย่างน่าจะกลับมาสงบเขาก็เลยไล่ฆ่าแองเจลิก้าเออแล้วมันก็เลยเกิดเป็นความโกลาหลขึ้นมาครับเรียกได้ว่าแบบไล่ฆ่ากันอย่างบ้าคลั่งเลยสู้กันแบบจนทะลุมิติจนมาถึงแต้แวดเลยนะครับพี่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุของภัยพิบัติห้าร้อยปีด้วยนะซึ่งสุดท้ายแล้วมันทำให้ปีศาจแห่งความมืดมันเข้ากลืนกิน Khaenri'ah นะครับเอ่อตัวของยาบริสก็ได้ยึดอำนาจการปกครองจากราชวงศ์สุริยคราสเนาะเออสุดท้ายก็พาชาว Khaenri'ah เนี่ยเข้าสู่เส้นทางของ Abyss Order นะครับอาณาจักร Khaenri'ah มันก็ล่มสลายไปเนาะปีโอโรที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับตัวของฝั่งยาบริสเนี่ยก็เลยหนีนะครับมาอยู่กับเทพน้ำแข็งคนใหม่นะก็คือซาริซานเองนะครับก็เหมือนกับที่ Khaenri'ah เคยสร้างบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าไว้เฟ้นหาคนที่เล็ดลอดมาจากนอกโลกเนาะเจสเตอร์ก็ได้สร้างบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพื่อค้นหาคนที่เล็ดลอดเข้ามาจากนอกโลกนะเข้ามาในแต้แวดเนี่ยโดยใช้ชื่อว่าบ้านแสนอบอุ่นนะครับจนในที่สุดพวกเขาก็ได้พบเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าแพร่แว่นะทุกคนแพร่แว่เนี่ยเป็นเด็กที่ สามารถใช้พลังไฟมารได้ตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วเออโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่ามันได้พลังมาจากตรงไหนยังไงนะครับทำให้ตัวของแพร่แว่นะถูกมองว่าเป็นแม่มดที่ต้องคำสาปนะครับโดยที่ตัวแพร่แว่เองเนี่ยก็มักจะได้เห็นแล้วก็ได้ยินภาพหลอนอยู่เสมอทุกคนและเธอก็จะมักจะฝันเห็นพระจันทร์สีเลือดอยู่เป็นประจำนะครับและสุดท้ายเธอก็กลายมาเป็นตัวอย่างทดลองหมายเลขหนึ่งนะของปีโร่นะครับ เด็กที่ได้รับการเอาใจใส่มากที่สุดในบ้านแสนอบอุ่นนะมากกว่าเคลวี่นะครับซึ่งเป็นลูกแท้ๆของครูกาเบน่านะที่เป็นท่านแม่ของบ้านแสนอบอุ่นด้วยนะครับจนในที่สุดก็ถึงวันหนึ่งนะครับที่แพ่แว่ได้กลายเป็นราชาของบ้านแสนอบอุ่นด้วยการสังหารเคลวี่เพื่อนรักของตนด้วยมือตัวเองนะครับการทดลองที่โหดร้ายที่สุดของครูกาเบน่าก็ได้สิ้นสุดลงเด็กๆในบ้านก็มีเพียงแต่ต้องทำภารกิจนะครับทำตัวเป็นเด็กดีนะครับทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะไรแค่นี้มีเพียงแต่แพ้แว่เท่านั้นนะครับที่ยังคงถูกไฟเผาอยู่ในใจนะในสมองของเธอนั้นคิดคิดคุ้นคิดอยู่เรื่องเดียวคือการที่จะฆ่าคูกาเบน่าได้แต่ว่าเธอก็ยังฉลาดพอที่จะไม่หันดาบเข้าใส่เดอะฮาบิงเจอร์นะเพราะเธอก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าการจะเอาชนะฮาบิงเจอร์ได้นั้นไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถทำได้ง่ายๆนะทุกวันเธอก็จะคิดหาวิธีทุกคนคิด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 หาวิธีที่จะสามารถแบบบรรลุเป้าหมายของเธอได้นะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งเธอก็ได้รับ vision ฮะ เออ ระบบการแจก vision ของอีมินซุนนี่มันจะแปลกๆหน่อยนะทุกคนนะวันๆเอาแต่คิดจะฆ่าแม่อะเออพยายามจะคิดจะหาทางฆ่าแม่เออสุดท้ายได้ vision งงงใจ เอองงใจเธอก็เลยซ่อน vision ไว้ในเสื้อตัวเองแล้วก็ได้กระทำการไปบวกกับครูกาเบน่านะในที่สุดเธอก็สามารถเอาชนะครูกาเบน่าได้ทุกคนแพ้แว่ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรที่ฆ่าแม่นะครับแต่ความจริงแล้วทั้งหมดนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทั้งเคลวี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ให้ตัวเด็กๆนะครับมาสู้กันเพื่อเฟ้นหาราชาของตัวบ้านเด็กๆกำพร้าหรือตัวครูกาเบน่าเองนะครับทั้งหมดจริงๆแล้วมันเป็นแค่การทดลองของปีเอโร่นะครับเพื่อที่จะปลุกพลังของแพะแว่ให้ตื่นขึ้นนั่นเองหลังจากนั้นแพะแว่ก็ได้รับชื่อใหม่เป็น Arlechino นะและได้รับมอบดีลัชั่นนะครับทำให้ตัวของแพะแว่เองก็จะมีพลังถึงสามอย่างเนาะเออหนึ่งก็คือไฟมาในตัวเองนะครับสองก็คือ vision ที่ได้รับจากการมุ่งมั่นในการฆ่าคูกาเบน่าเนี่ยแล้วก็สามก็คือดีลัชั่นใหม่นะครับที่ได้รับจากซาริซามาในวันถวายสัตว์นะครับเป็น Harbinger เนี่ยปีเอโร่ก็ได้เปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วแพร่แว่ คือชาว Khaenriah ที่รอดชีวิตนะครับแล้วก็หลุดรอดเข้ามาในแต้แว็กได้นั่นเองและที่แท้จริงแล้วเธอยังเป็นสายเลือดของราชวงศ์จันทร์สีเลือดด้วยนะครับถ้าเธอสามารถปลดปล่อยพลังของพระจันทร์สีเลือดในตัวของเธอออกมาได้นะครับเธอจะสามารถเข้าสู่ระดับที่สามารถกำหนดโชคชะตาได้แต่ตัว Arlechino นั้นรู้ดีทุกคนหากความมืดเนี่ยที่มันค่อยๆกลืนกินเธอจากปลายนิ้วมือขึ้นมาถ้ามันสามารถกลืนขึ้นมาจนถึงหัวใจเธอเมื่อไหร่เธอก็จะกลายเป็นสิ่งอื่นขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ